สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเจอกันน้องไก่อีกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ กับแนวทางนะครับ หวยฮานอยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ งวดประจำวันที่ 21 นะครับ พ.ศ. 2566 นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยากรู้ว่านะครับวันนี้นะครับ แนวทางหวยฮานอยนะครับ มีเลขอะไรบ้างนะครับ ก็ไปดูกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามานะครับ ว่าชอบคลิปนี้นะครับ ชอบแนวทางของน้องไก่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอขอบคุณครับ สำหรับแนวทางนะครับหวยฮานอยนะครับ เลข 3 ตัวบนนะครับ ผมจัดให้นะครับ มีเลขนะครับ นี่นะครับ 359 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เป็นชุดเน้นๆ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สองตัวล่างนะครับ ผมจัดให้นะครับ มีเลขนะครับ 73 กับ 77 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบนะครับ ก็จัดไปแน่นๆ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีร่ำรวยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับหวยฮานอยวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็มีแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบนะครับ ก็จัดไปแน่นๆ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าไม่ชอบนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ รอแนวทางน้องไก่อีกต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ